กับสวัสดีมิตรรักแฟนหนังทุกท่านครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม Mozz Video เรื่องราวของสาวตกงานที่ต้องมาดูแลหนุ่มเศรษฐีพิการขี้วีน จนเธอได้รู้ว่าเขาเหลือเวลาอยู่บนโลกนี้เพียงไม่นาน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมารับฟังไปพร้อมๆกันครับ กับการสปอยหนังเรื่อง Me Before You หนังเปิดมาที่วิลเลียมเทเนอร์ หนุ่มรูปหล่อบ้านรวยพระเอกของเรา ชีวิตของเขาตอนนี้เพียบพร้อมไปด้วยทุกอย่าง ทั้งแฟนสาวแสนสวยและงานการที่มั่นคง แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ขณะที่วิวกำลังจะขึ้นแท็กซี่ไปทำงานในวันฝนตก เขาก็ถูกมอเตอร์ไซค์ชนเข้าอย่างจัง จนวิวได้รับบาดเจ็บเข้าขั้นโคม่า และหนังก็ได้ตัดไปที่ลุยซ่าลูคาร์กหรือเรียกสั้นๆว่าคาร์กละกัน นางเอกสาวผู้มีรอยยิ้มและการแต่งตัวโดดเด่นเกินใคร คลาร์กเป็นพนักงานอยู่ร้านเบเกอรี่ เธอเป็นคนที่ตั้งใจและรักในงานที่ทำสุดๆ ทว่าในวันนี้คลาร์กก็ได้รับข่าวร้าย คือเธอถูกเลิกจ้างเพราะธุรกิจไปต่อไม่ไหว และจากที่เธอทำงานมา หก ปี เจ้านายก็จ่ายเงินชดเชยล่วงหน้าให้เธอแค่หนึ่งเดือน ซึ่งนั่นก็ไม่เพียงพอ เพราะคลาร์กเองเป็นเสาหลักของครอบครัวที่มีถึง หก ชีวิต เนื่องจากตอนนี้พ่อของเธอตกงาน และเธอก็ต้องหางานใหม่ให้ได้เร็วที่สุด คลาร์กนั้นมีแฟนที่คบหากันมา เจ็ด ปีครับ เขาชื่อว่าแพทริก เป็นหนุ่มนักวิ่งมาราธอนที่วิ่งแทบตลอดเวลา ขนาดแฟนมาหานะก็ไม่ยอมหยุดวิ่ง แพทริกนี่รู้เรื่องที่คลาร์กตกงาน ก็ได้ให้กำลังใจว่าเธอต้องได้งานใหม่อย่างแน่นอน และต่อมาคลาร์กก็ได้ไปที่ศูนย์จัดหางาน ซึ่งก็มีงานหนึ่งที่เหมาะกับเธอมาก เพิ่งจะเข้ามาพอดิบพอดี เป็นงานดูแลผู้ป่วยอัมพาตที่ได้รับเงินตอบแทนสูง ใกล้บ้านและมีสัญญาเพียง หก เดือน คลาร์กก็สนใจงานนี้สุดๆจากนั้นคลาร์กก็ได้เดินทางไปสัมภาษณ์งานที่ปราสาทเพมเบิร์ก เป็นปราสาทเก่าแก่แห่งหนึ่งของประเทศเวลส์ ที่นั่นเธอก็ได้เจอกับคุณนายคามิล่า โดยก่อนจะสัมภาษณ์กระโปรงที่แม่ให้เธอใส่มาในก็ดันขาดซะงั้น คุณนายก็ได้เล่าเรื่องลูกชายที่เป็นอัมพาตท่อนล่างของเธอให้ฟัง ซึ่งถึงแม้คลาร์กจะคุณสมบัติไม่ครบถ้วนนัก แต่ด้วยที่เธอดูเป็นคนซื่อๆ คุณนายจึงถามว่าเธออยากได้งานไหม คลาร์กก็ตอบตรงๆว่าอยากคุณนายจึงรับเธอเข้าทำงานทันที โดยก่อนจะพาไปพบกับลูกชาย คุณนายก็อวยพรให้คลาร์กกับลูกชายเข้ากันได้ เพราะเปลี่ยนคนดูแลมาห้าคนละ และเมื่อคลาร์กได้เจอกับลูกชายคุณนาย เขานั่นก็คือวิลพระเอกของเรานั่นเอง วิลที่เห็นคลาร์กนั่นก็ทำปากเบี้ยวพูดจาไม่รู้เรื่องก่อนเลย เพื่อทดสอบว่าคลาร์กนั้นจะเป็นยังไง ก่อนที่วิลนั้นจะทักทายแบบปกติ แถมยังได้แซวเรื่องกระโปรงที่ขาดของเธออีกด้วย และเมื่อคลาร์กกลับบ้านในวันนั้น เมื่อทุกคนรู้ว่าคลาร์กได้งานใหม่ พวกเขานั้นก็ต่างดีใจกับเธอ และในวันเริ่มงานวันแรก นาธานหมอประจำตัวของวิว ก็ได้เอาคู่มือการดูแลวิวมาให้คลาร์ก โดยสิ่งสำคัญที่สุดคือการกินยา เพราะมันอาจทำให้วิวอารมณ์แปรปรวนได้ จากนั้นคลาร์กก็พยายามที่จะเข้าไปคุยกับวิว ชวนเขาออกไปเดินเล่นข้างนอก แต่วิวเนี่ยก็เอาแต่พูดจาแดกดันปั่นประสาทเธอ แถมขอร้องให้เธอในหุบปากเวลาอยู่กับเขา คลาร์กจึงทำได้เพียงแค่นั่งเงียบๆ แต่ถึงอย่างนั้นในทุกๆวันในการทำงาน เธอก็จะมาในชุดสีฉูดฉาดแบบไม่ซ้ำ และเข้าไปถามวิวว่าต้องการอะไร ถึงแม้วิวจะไม่เคยเรียกใช้เธอสักครั้ง แต่เธอก็ตั้งใจทำงานตัวเองสุดๆ แม้ฝนตกฟ้าร้องเนี่ยก็ไม่เคยขาด เย็นในวันนั้นพี่สาวของคลาร์กที่ชื่อคลาทีน่าก็ได้บอกเรื่องที่ตัวเองจะไปเรียนต่อโดยจะฝากลูกของเธอไว้กับที่บ้านซึ่งหมายถึงคลาร์กจะต้องดูแลครอบครัวคนเดียวแต่ถึงอย่างนั้นคลาร์กเธอก็ยอมเสียสละเพื่อครอบครัวได้เสมอ เวลาต่อมาแฟนเก่าของวิวก็ได้มาเยี่ยมที่บ้านพร้อมแฟนใหม่ที่เป็นเพื่อนสนิทของวิวแต่วิวเนี่ยก็แทบไม่พูดอะไรกับพวกเขาเลยแถมเมื่อพูดเนี่ยก็ปั่นประสาทไปอีกจนเพื่อนเก่าเนี่ยทนไม่ไหวกลับบ้านไปเลยก่อนที่วิวจะเข้าไปเอารูปแฟนเก่าออกมาทิ้งกระจัดกระจายทั่วบ้าน จากนั้นแพทริกก็ได้ชวนคลาร์กเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศในวันหยุดยาวด้วยกันคลาร์กเนี่ยก็ดีใจสุดๆแฟนชวนไปเที่ยวแต่ที่ไหนได้มันเป็นทริปที่แพทริกจะไปแข่งวิ่งมาราธอนกับเพื่อนอยู่แล้วคลาร์กรู้อย่างนี้นะก็ถึงกับเซ็ง เวลาต่อมาคลาร์กก็ได้เอากรอบรูปที่วิวขว้างทิ้งเนี่ยมาซ่อมแต่เมื่อวิวมาเห็นในกระดาษว่าเธอสอนรู้เธอจึงบอกกับวิวไม่ต้องร้ายกับทุกคนก็ได้วิวก็ประชดต่อว่าไม่ต้องการเธอคลาร์กก็บอกว่าเธอก็ไม่ชอบหน้าเขาเท่าไหร่หรอกแต่ที่เธอต้องมาทำงานเพราะเธอต้องใช้เงินซึ่งวิวที่ฟังอย่างนี้ก็รู้สึกผิดนิดหน่อยก็เลยบอกให้เก็บไว้ในลิ้นชักละกัน และในที่สุดวิวเนี่ยก็เอ่ยปากใช้คลาร์กเป็นครั้งแรกโดยให้เธอช่วยเปิดหนังฝรั่งเศสให้และขอให้เธออยู่ดูกับเขาซึ่งตอนแรกคลาร์กเนี่ยก็บอกว่าไม่ชอบนั่งอ่านซับแต่เมื่อดูจนจบเนี่ยก็ดันอินซะงั้นวิวก็ได้ชวนเธอออกไปเดินเล่นข้างนอกกันต่อทั้งสองก็ได้พูดคุยกันถูกคอจนวิวเนี่ยยิ้มออกมาคุณนายที่แอบมาเห็นเนี่ยก็ดีใจมากหมอนาธานเนี่ยก็มาบอกกับคลาร์กว่าเขาไม่ได้เห็นวิวหัวเราะมานานแล้ว และจากนั้นวิวก็ต้องไปตรวจร่างกายประจำปีซึ่งคลาร์กก็ได้รู้ว่าอาการที่วิวเป็นเขาจะไม่ดีไปกว่านี้อีกแล้วซึ่งการมาหาหมอของเขาทำได้เพียงแค่ไม่ให้แย่ไปกว่าเดิมพอวิวมีปัญหากับไขสันหลังหรือหมายถึงวิวไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนก่อนโดนรถชนได้อีก เวลาต่อมาแม่กับพ่อของวิวก็ต้องเดินทางไปต่างเมืองทำให้ที่บ้านตอนนี้มีเพียงแค่คลาร์กกับวิวโดยวันนี้หิมะก็ตกหนักและจู่ๆวิวก็เกิดอาการไม่ดีคลาร์กก็กลัวจนทำอะไรไม่ถูกแถมโทรหาใครก็ไม่มีใครรับแต่สุดท้ายหมอนาธานก็ได้มาช่วยไว้ทัน ในคืนนั้นคลาร์กก็อยู่เฝ้าวิวต่อซึ่งอากาศก็หนาวจนต้องไปเอาถุงเท้าวิวมาใส่และได้แอบเปิดโน้ตบุ๊กของเขาดูจนได้เห็นคลิปวิดีโอที่เพื่อนทำให้วิวในวันเกิดในมุมที่เขาเป็นคนแข็งแรงชอบทำกิจกรรมต่างๆมากมายและเมื่อวิวตื่นขึ้นมาเขาก็ขอให้เธอในอยู่ต่อและให้คลาร์กเล่าเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นกับเธอให้ฟังคลาร์กจึงเล่าเรื่องสมัยเด็กว่าเธอมีชุดโปรดเป็นรองเท้าบูทสีแดงกับถุงน่องลายผึ้งเธอเนี่ยชอบมันมากกว่าสิ่งใดแต่พอโตมาก็หาซื้อของพวกนี้ไม่ได้แล้ววิวที่ได้ฟังก็ถึงกับขำออกมา วันต่อมาวิวก็ได้ถามเรื่องรสนิยมการแต่งตัวของคลาร์กบอกคนอย่างเธอไม่น่ามาทำอะไรแบบนี้น่าจะไปท่องโลกทำตามความฝันมากกว่าคลาร์กก็บอกว่าเธออยากเรียนต่อด้านแฟชั่นแต่ก็ติดที่ต้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัวก่อนจะแซวเรื่องเขาที่รกรุงรังของเขาวิวก็บอกว่าถ้าเขายอมโกนเธอจะต้องตกลงทำตามความฝันของตัวเองก่อนจะยอมให้คลาร์กเนี่ยโกนหนวดออกจนเกลี้ยงเกลาซึ่งพอคลาร์กได้เห็นใบหน้าที่ไร้หนวดของเขาเธอนั่นก็ถึงกับยิ้มไม่หยุด และในวันนั้นคลาร์กก็บังเอิญไปได้ยินพ่อแม่ของวิวกำลังมีปากเสียงกันเรื่องที่แม่เนี่ยเพิ่งรู้ว่าวิวได้ทำการตกลงจะจบชีวิตตัวเองในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าซึ่งแม่ก็เชื่อว่าเปลี่ยนใจเขาได้แต่พ่อก็เคารพการตัดสินใจของวิวและเชื่อว่ามันเป็นวิธีที่ทำให้เขาไม่เจ็บปวดคลาร์กที่พอรู้อย่างนี้ก็ทำให้เธอเนี่ยเสียใจมากๆ จากนั้นคลาร์กก็เอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับคาทีน่าพี่สาว บอกเธอเนี่ยรับไม่ได้ที่ต้องมานั่งเฝ้าคนที่กำลังจะจบชีวิตตัวเอง แต่พี่สาวของเธอก็คิดต่าง บอกให้เธอใช้เวลาที่เหลือทำให้เขามีความสุขดีกว่า ให้เขาได้ใช้ชีวิตที่ต้องการก่อนตาย ซึ่งพอได้ฟังสิ่งที่พี่พูด เธอก็คิดว่ามันอาจเปลี่ยนใจเขาได้อีกด้วย และเมื่อคิดได้อย่างนี้ คลาร์กจึงเริ่มค้นหาข้อมูลที่พอจะนำมาช่วยวิวได้ เช่นการพาวิวไปเล่นกีฬา หรือออกไปเที่ยวยังสถานที่ต่างๆ ซึ่งเมื่อเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาพ่อแม่ของวิว ทั้งคู่นั้นก็เห็นด้วย นั่นทำให้คลาร์กยิ่งตั้งใจหาข้อมูลมากขึ้น เรียกว่าทุกนาทีคิดแต่เรื่องจะช่วยวิว ขนาดนอนอยู่กับแพทริกเนี่ยยังไม่หยุดคิด บ้าบอ ต่อมาวิวเนี่ยก็ได้ตัดผมใหม่หล่อเฟี้ยว ซึ่งวันนี้คลาร์กก็จะพาเธอกับหมอนาธานไปสนามแข่งม้า แต่เมื่อไปถึงรถเข็นวิวนะก็ดันติดหล่มตั้งแต่เริ่ม ยังดีมีคนมาช่วยไว้ ซึ่งคลาร์กก็พยายามอยากให้วิวรู้สึกสนุกที่ได้มา จึงลงเดิมพันม้าไปหนึ่งตัว แต่สุดท้ายม้าตัวนั้นก็แพ้ไม่เป็นท่า จากนั้นคลาร์กก็จะพาทุกคนไปกินข้าว ทว่าร้านแห่งนี้นะก็รับแต่ลูกค้าที่มีบัตร วี ไอ พี ซึ่งคลาร์กก็พยายามขอร้องให้เธอกับเพื่อนได้กินที่นี่ แต่พนักงานนะก็ไม่ยอม คลาร์กนะจึงเหวี่ยงใส่พนักงานก่อนกลับซะเลย สุดท้ายวันนี้นะก็เละไม่เป็นท่า เย็นในวันนั้นคลาร์กจึงขอแก้ตัวอีกรอบด้วยการชวนวิวไปดูคอนเสิร์ตโมซาร์ทด้วยกัน ซึ่งวิวนะก็ยอมตกลงไปด้วย โดยคลาร์กก็กลับบ้านไปเปลี่ยนชุดจัดเต็ม ประดุจว่าวันนี้เป็นวันออกเดทของเธอกับวิว ซึ่งเมื่อวิวได้เห็นคลาร์กในวันนี้ เขานั้นก็ถึงกับอึ้งในความสวยของเธอ ทั้งคู่ก็ได้ไปชมการบรรเลงดนตรีกันอย่างสนุก โดยวิวก็ได้เห็นว่าคลาร์กเนี่ยชอบมาก ซึ่งเมื่อกลับบ้านวิวก็แทบไม่อยากลงจากรถ เพราะเขาเนี่ยได้มีความสุขกับสาวแสนสวยในคืนนี้ และเวลาต่อมาคลาร์กก็ได้ชวนวิวไปงานวันเกิดของเธอที่บ้าน โดยไม่คาดคิดว่าวิวเนี่ยจะตอบตกลง ทุกคนที่บ้านเมื่อเจอวิวก็ต่างดีใจ วิวก็ได้เจอกับแพทริกแฟนของคลาร์ก โดยวันนี้แพทริกก็ได้เห็นคลาร์กคอยดูแลวิวอย่างดี เขานั้นก็ถึงกับหน้าเหวอ และเมื่อถึงช่วงเป่าเค้กทุกคนก็เตรียมของขวัญมาให้คลาร์ก แพทริกก็ได้ให้สร้อยที่เป็นชื่อตัวเองกับเธอ ซึ่งวิวนั้นก็มีมาให้เช่นกัน โดยเมื่อคลาร์กได้เห็นก็ถึงกับดีใจสุดฤทธิ์ เพราะมันคือถุงน่องลายผึ้งที่เธอเคยบอกไว้ว่าหาซื้อใส่ไม่ได้แล้วตั้งแต่เด็ก แต่วิวนั้นก็ไปหามันจนได้ แพทริกที่เห็นอย่างนี้นั้นก็ถึงกับหงอยแดกไปเลย และก่อนจะกลับวิวนั้นก็บอกกับแพทริกว่าเขาเนี่ยโชคดีมากที่มีคลาร์กเป็นแฟน เพราะเธอเนี่ยอาบน้ำบนเตียงเก่งมาก แพทริกนั้นก็เหวอไปอีกหนึ่งดอก และจากนั้นต่อมาวิวก็ได้รับการ์ดเชิญไปงานแต่งงานของแฟนเก่า ซึ่งเขาเนี่ยก็ชวนคลาร์กให้ไปด้วยกัน คลาร์กก็บอกถ้าอยากให้ไปเธอก็จะไป และในวันนั้นที่บ้านของคลาร์กนั้นก็มีข่าวดี คือพ่อของเธอได้งานเป็นหัวหน้าช่างที่ปราสาทของวิว แต่คลาร์กพอรู้อย่างนี้ก็ไปบอกกับวิวว่ามากเกินไปหรือเปล่า แต่วิวก็บอกว่าสิ่งนี้มันจะทำให้เธอหลุดพ้นที่ต้องหาเลี้ยงครอบครัวเป็นเสาหลัก และวันหนึ่งเธอจะได้ใช้ชีวิตตามใจตัวเอง คลาร์กก็ถึงกับพูดอะไรไม่ออก เวลาต่อมาเจ้าหน้าที่พินัยกรรมก็ได้มาพบวิวที่บ้าน ซึ่งนั่นก็หมายถึงสิ่งที่ผ่านมามันเปลี่ยนใจวิวไม่ได้เลยสักหน่อย เขายังคิดจะจบชีวิตตัวเองอยู่ แต่คลาร์กเองก็ยังไม่หมดหวัง และจากนั้นวิวกับคลาร์กก็ได้มาร่วมงานแต่งของแฟนเก่า ซึ่งก็ทำให้ทุกคนในงานเนี่ยต่างประหลาดใจ เพราะไม่คิดว่าวิวเนี่ยจะยอมมา ในงานคลาร์กก็ได้ชวนวิวเนี่ยเต้นรำกัน วิวเนี่ยก็ได้บอกกับคลาร์กว่าเธอคือสิ่งเดียวที่ทำให้เขาอยากตื่นมาในตอนเช้า คลาร์กก็บอกงั้นเราออกไปใช้ชีวิตด้วยกัน ซึ่งในคืนนั้นทั้งคู่ก็ได้มีเวลาที่แสนมีความสุขร่วมกัน และจากนั้นคลาร์กก็ยกเลิกการไปนอร์เวย์กับแพทริก บอกเธอเนี่ยติดทำงาน แต่นั่นก็ทำให้แพทริกเนี่ยงอนเธอมาก และในวันนั้นจู่ๆวิวก็เกิดปอดบวมจนเข้าโรงพยาบาล ซึ่งคลาร์กก็เป็นห่วงเขาสุดๆ จนเธอเนี่ยเฝ้าเขาทั้งคืนจนถึงเช้า และต่อมาเมื่อวิวอาการไม่ค่อยดี คลาร์กจึงยกเลิกแผนที่จะพาเขาไปเที่ยว ซึ่งหมอนาธานที่เห็นความตั้งใจจะช่วยวิวของเธอ ก็ได้บอกกับเธอว่าวิวเนี่ยเจ็บปวดมากกว่าที่เธอเห็น แต่คลาร์กก็ยังเชื่อว่าเรายังมีเวลาเปลี่ยนใจเขาได้ และเย็นในวันนั้นแพทริกก็ได้โผล่มาเซอร์ไพรส์คลาร์กที่บ้าน เพื่อขอโทษเรื่องที่เขางอนเธอก่อนหน้านี้ทว่าเมื่อแพทริกได้เห็นทริปที่คลาร์กวางแผนไปเที่ยวกับวิว จึงได้รู้ว่าความจริงแล้วคลาร์กมีใจให้วิว เขาก็เลยเลือกที่จะเป็นคนเดินหนีไป และต่อมาคลาร์กก็ได้จัดทริปพาวิวกับนาธานไปเที่ยวทะเล นอนโรงแรมหรูห้าดาว ใช้ชีวิตแบบไฮโซ เพื่อหวังว่าวิวจะอยากมีชีวิตต่อไป คลาร์กก็คอยเอาใจวิวทุกอย่าง ทั้งสองมีเวลาที่สนิทแนบเนื้อกัน ได้ทำกิจกรรมต่างๆที่คลาร์กไม่เคยลอง จนคลาร์กเชื่อว่าวิวจะยอมเปลี่ยนใจเพื่อเธอ แต่วิวก็ได้พูดเปิดใจกับคลาร์กว่าเขาเนี่ยยอมรับไม่ได้ ที่รู้ว่าตัวเองจะไม่หายดี และจะมอบความสุขให้เธอไม่ได้เหมือนคนอื่น ถึงตอนนี้เขาจะรู้สึกดีที่มีเธออยู่ด้วย และการได้อยู่กับคลาร์กมันก็คือสิ่งวิเศษที่เธอได้มอบให้เขาแล้ว คลาร์กได้ฟังอย่างนี้เนี่ยก็ยิ่งเสียใจ เพราะสุดท้ายวิวก็ต้องจากเธอไปในไม่ช้า และพอจบทริปนั้นคลาร์กจึงบอกกับคุณนายว่าเธอขอลาออกแถมไม่รับค่าจ้างใดๆทั้งสิ้น และเมื่อคลาร์กกลับมาบ้าน เธอเนี่ยก็เอาแต่เสียใจที่ไม่สามารถเปลี่ยนใจวิวได้ พ่อเนี่ยก็ได้เข้ามาปลอบว่าเธอทำดีที่สุดแล้ว และคงไม่มีใครทำดีได้เท่าเธอ เพราะเธอมีหัวใจที่เสียสละ ก่อนจะบอกให้คลาร์กเนี่ยกลับไปหาพวกเขา และในที่สุดคลาร์กก็ตัดสินใจกลับไปพบกับครอบครัววิวอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้ก็ได้เจอกับผู้ดูแลคนใหม่ พร้อมสีในบ้านที่ถูกเปลี่ยนเป็นสีขาว พ่อกับแม่ก็ดีใจที่คลาร์กกลับมา พวกเขาก็ให้เธอกับวิวมีเวลาส่วนตัว และในช่วงสุดท้ายของชีวิตวิว เขาก็ได้มีคลาร์กนอนอยู่เคียงข้างกาย ถึงแม้จะเป็นเวลาอันสั้น แต่มันก็ทำให้เขามีความสุขก่อนที่จะจากโลกนี้ไปอย่างสงบ จากนั้นต่อมาวิวก็ได้เขียนจดหมายสั่งเสียไว้ให้คลาร์กฉบับหนึ่ง เขาแนะนำให้เธอไปร้านโปรดของเขาในฝรั่งเศส นอกจากนั้นวิวยังมอบเงินจำนวนหนึ่งให้แก่เธอ เพื่อให้เธอออกไปใช้ชีวิตตามหาความฝัน ให้เธอได้ใส่ถุงน่องลายผึ้งอย่างภูมิใจ และการที่รู้ว่าเขาได้ให้มันกับเธอ ก็ทำให้วิวสบายใจที่สุดในชีวิต และหนังก็ได้ตัดจบลงเพียงเท่านี้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับหนังเรื่องนี้ มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ดจุดสี่ คะแนน Rotten Tomato ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mozz Video ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ